เราทุกคน เกิดมาในโลกนี้ ต่างก็มีกรรมเป็นของของตน ผู้ใดทำกรรมอันใดไว้ ก็ได้รับผลแห่งกรรมอันนั้น นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เราต้องจำไว้ให้มั่น อย่าไปเชื่อปรำปราไปอย่างอื่น เมื่อได้ประสบความทุกข์ความ วิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง หากแก้ไขไม่ตก เราก็ต้องให้นึกว่าเป็น ผลแห่งกรรมชั่วที่ตัวได้ทำเอามา แต่ก่อนมันตามมาสนองเอา ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจ ไม่ต้องไปคิดหวัง พึ่งสิ่งอื่น ให้มากำจัดความวิบัติ ขัดข้องอะไรออกจากกายจากใจ ถึงจะคิดอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกมาช่วยมันก็ไม่เป็นผล เพราะอานุภาพแห่งกรรม ชั่วที่คนเราทำมาแล้วนั้น มันอยู่เหนือชีวิตของคนผู้กระทำกรรมชั่วนั้น แม้กรรมดีก็เหมือนกัน เมื่อกรรมดีมันจะให้ผลแล้ว ไม่มีอะไรที่จะมาต้านทานได้ มันก็ต้องให้ผลตามกาลตามเวลา นี่ มันจะมีคาถาอาคม หรือมีการบวงสรวง เสกเป่าอะไรกันไม่ให้ผู้นั้นถึงซึ่งความเจริญ เช่นนี้ก็ไม่มีทางจะเป็นกันไว้ได้ ในเมื่อบุญมันให้ผล เราต้องเชื่ออย่างนี้ มันจึงตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อันพระพุทธเจ้านั้นพระองค์รู้แจ้ง อย่างเช่นพระเทวทัต เมื่อนึกถึงบาปกรรมของตัวได้ตนได้ทำกับพระพุทธเจ้ามา มากมาย แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทำตนแม้แต่น้อยเดียว ก็คิดจะไปขอขมาโทษต่อพระองค์ นอนป่วยอยู่ ให้ลูกศิษย์ เอาใส่แคร่แล้วหามไปวัดเชตวันอาราม พระทั้งหลายเห็น ลูกศิษย์หามพระเทวทัตมาแต่ไกล ก็ไปกราบทูลพระศาสดา บอกว่า ลูกศิษย์หามพระเทวทัต มาเฝ้าพระองค์ พระองค์ก็ทรงดำรัสว่า ถึงอย่างไรเทวทัตก็ไม่ได้เห็นเราตถาคต อ้าววันนี้ก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาพระก็ไปทูลอีก พระองค์ก็ตรัสยืนยันอยู่ว่า ถึงอย่างไรเทวทัตก็ไม่ได้เห็นเราตถาคต ใกล้เข้ามาที่สุดถึงสระโบกขรณี พระก็ไปกราบทูล พระองค์ก็ยังยืนยันอยู่ว่าถึงอย่างไรก็ไม่เห็น เราตถาคต ลูกศิษย์ ก็ร้อนหลายนี่ ก็ปลงอาจารย์ลงไว้ริมฝั่งสระ น้ำนั้น แล้วลูกศิษย์ก็ลงอาบน้ำกันที่สระนั้น พระเทวทัตก็ลุกขึ้น เอาเท้าหยั่งลงไปสู่พื้นดิน หวังว่าจะวิทน้ำในสระนั้นมาล้างหน้าล้างตัว ทันใดนั้นแผ่นดินก็แยกออก แล้วสูบเอาพระเทวทัตลงไปไม่ อยู่ในอเวจีมหานรก นี่แหละความรู้ ของพระศาสดานะ ไม่มีใครที่จะยิ่งไปกว่าเลย เมื่อพระองค์ทรงได้ดำรัสอย่างไรแล้วต้องเป็นไปอย่างนั้นจริงๆ ไม่มีผิดเลย แม้เรื่องอื่นๆเยอะแยะ ที่พระองค์ทรงพยากรณ์แล้วเป็นไปตาม ที่ทรงพยากรณ์ คนทั้งหลายจึงอัศจรรย์ พวกมิจฉาทิฏฐิเออนั่น พวกมิจฉาทิฏฐิ ได้ฟังได้เห็นอาการ ความรู้ยิ่งของพระองค์ จึงได้เกิดความเลื่อมใส ละลัทธิลัทธิอันผิดๆอันนั้นมา นับถือพุทธศาสนาก็มากมาย พอได้เห็นพระปาฏิหาริย์ ของพระองค์ นี่พูดถึงเรื่องอานุภาพแห่งกรรมดีกรรมชั่ว สู่กันฟัง เรื่องกรรมดีอย่างนี้นะ เมื่อมันจะให้ผลมาแล้ว อย่างเป็นคนใช้เขา เป็นทาสเขาแท้ๆทาสของเศรษฐี กรุงราชคฤห์ มีสามพ่อลูกด้วยกันพ่อกับแม่กับลูกสาว ผู้พ่อตื่นเช้ามา ก็ได้ควายได้ไถออกไปไถนา ผู้เมียอยู่บ้านก็หุงหาอาหาร แล้วไปส่งผัว อยู่ที่นาเศรษฐี ทุกวันทุกวัน วันนั้นนำอาหารไป พอดีไปเจอธรรมสารีบุตรเข้า ระหว่างทาง เกิดศรัทธาเลื่อมใส ก็ได้เอาอาหารนั้นใส่บาตรให้ท่านจนหมด แล้วกลับไปบ้านไปทำอาหารใหม่ ไปส่งให้สามี สามีไถนาแล้ว ปลดควายแล้วก็มานั่ง คอยท่าเมียอยู่ พอเมียไปถึงเข้าเมียก็เตือนนะ คุณอย่าเพิ่งโกรธฉันนะวันนี้ฉันจะเล่า เรื่องดีให้ฟัง ฉันนำอาหารมาให้คุณแหละ แต่มาถึงระหว่างทางได้พบท่านพระสารีบุตรเถระเจ้า จะได้เกิดศรัทธาขึ้นก็เลยเอาอาหารนั้นใส่บาตรให้ท่านไปหมด ฉันก็กลับไปบ้านไปทำมาใหม่ นี่เออ มันก็ดีสิ ฉันก็ขออนุโมทนาด้วย แต่ ก่อนที่เธอจะพบท่านนะ ท่านมาพบฉันก่อน ท่านเดินบิณฑบาตมาแล้วก็มายืนอยู่ใกล้จอมปลวกที่ที่ฉันไถนาอยู่เนี่ย แล้วฉันก็นึกว่าเอ๊ะพระผู้เป็นเจ้ามายืนอยู่นี่คง คงจะต้องการอะไรอย่างใดอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คิดว่าท่านคงต้องการไม้สีฟัน ก็เอาพร้าไปตัดเอาไม้ อยู่ที่จอมปลวกนั้นมาทุบทุบให้ อ่อนนุ่มดีๆแล้วก็ เอาไปถวายท่านพร้อมทั้งน้ำขันหนึ่ง ท่านก็ล้างปากถูฟัน เสร็จแล้วท่านก็เดินเข้าไปในหมู่ ในเมือง จึงไปพบกับเธอนั่นแหละว่างั้น อืมถ้าอย่างนั้นเราก็ได้ทำบุญร่วมกันนะสิ ต่างคนต่างก็อนุโมทนา ส่วนบุญกุศลด้วยกัน สามีนั้นรับประทานอาหารเสร็จแล้วเหนื่อยก็นอน พักผ่อนอยู่ สักครู่หนึ่ง พอตื่นขึ้นมองไปนาที่ไถต้นไถทิ้งไว้นั้น ก้อนขี้ไถก็เหลือง อลามไปหมด เอ๊ะทำไม ก้อนขี้ไถที่ฉัน ฉันไถเมื่อเช้านี่มันเหลืองไปหมดเลย หรือว่าตาสันมันฝาดหรือยังไงอะเธอมองดูสิ ไอ้เมียมองไปก็เห็นว่า เหลืองเหมือนกัน เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันทีวะ ก็ลงจากห้างนาแล้วก็ไปดูกัน พอไปดูที่ไหนได้ก้อนขี้ไถเป็นทองคำหมดเลย เฉพาะแต่ ไร่นาที่ คนนั้นไถตอนเช้านั้นเท่านั้นเองนะที่ไถแต่แต่ก่อนนั้นไม่เป็น ก็ดีอกดีใจ แล้วเราจะทำยังไงปรึกษากัน ก็ลงความเห็นว่า เรื่องอย่างนี้เนี่ยเราต้องได้พึ่งพระราชา ไม่อย่างนั้นเราตายแน่ว่างั้น คิดได้ก็พากันเข้าไปในเมือง ไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารได้กราบทูลให้ทรงทราบ พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ รับสั่งให้เอาเกวียนห้าร้อยเล่ม ออกไป เพราะสมัยนั้นรถยนต์ก็ไม่มี ออกไปให้ให้ไปขน เอา ก้อนทองคำขี้ไถอันนั้นเข้ามากองไว้ ที่หน้าพระลานหลวงในพระราชวัง คนเหล่านั้นเอาล้อเอาเกวียนออกไป ก็ไปขนเอาก้อนขี้ไถทองคำ อันนั้นใส่ล้อใส่เกวียนของตนของตน ถ้าก้อนไหนคิดว่า ก้อนนี้เราจะเอา หยิบเอาแล้วใส่กระเป๋าเสื้อกลายเป็นดินไป ต้องได้เอาออกมา รวมกระหมู่ไว้เอาเป็นทองคำ ถ้าจะหยิบเข้าไปในกระเป๋าเสื้อเป็นดินไป นั่นแหละดูคนไม่มีบุญนะไม่มีทาง จะได้ครองสมบัติอันมีค่า ไม่มีใครเอาได้แม้แต่น้อยเดียว ตกลงว่าต้องขนทองคำนั่นไปกองไว้หน้าพระลานหลวง เท่ากับภูเขาน้อยลูกหนึ่ง มื่อนี้ พระเจ้าพิมพิสารก็ทรง สั่งให้เจ้าหน้าที่ไป บอกพวกเศรษฐีในเมืองราชคฤห์ มาดูกองทองคำของ สามพ่อลูกนี่ มากันแล้วก็พระเจ้าพิมพิสารถามว่า ทรัพย์สมบัติของพวกท่านน่ะ ของใครบ้างที่มีเท่านี้หรือว่ามากกว่านี้มีไหม ไม่มีใคร มีเท่านั้นเลยต่างคนต่างก็ทูลว่า ทรัพย์สมบัติของพวกข้าพระองค์ไม่มีเท่านี้ แม้แต่ครึ่งหนึ่งก็ยังจะไม่เท่าซ้ำว่างั้น พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ตั้งให้ ชายทุกตะคนนั้นสามพ่อลูก นั่นเป็นมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ นี่แหละแสดงถึงอานุภาพแห่งบุญกุศล ที่บุคคลกระทำ เอามาแต่ในอดีตหนหลังบ้างทำในปัจจุบันนี้บ้าง ไอ้บุญที่มันให้ผลในปัจจุบันอย่าง เช่นสามพ่อลูกนี่นั่นนะ มันทั้งอาศัยบุญกุศลหนหลังด้วย แล้วอาศัยบุญกุศลในปัจจุบันด้วย ในปัจจุบันนี้ เขาอาศัยบุญกุศลหนหลังมาดลบันดาล ให้ได้พบเห็น หรือว่าให้ คนเหล่านี้ไปต้องข่ายญาณของท่านพระสารีบุตร เพราะท่านเข้านิโรธสมาบัติอยู่เจ็ดวัน เมื่อท่านออกจากนิโรธสมาบัติ มาแล้วพิจารณาดูบุคคลที่ควรจะสงเคราะห์ คนเหล่านี้ก็ไปต้องข่ายญาณของท่าน เข้าให้อย่างนี้นะคนมีบุญนะ คนบุญไม่ถึงแล้วไม่มีที่จะไปต้องข่ายญาณ ของผู้วิเศษอย่างนั้น ท่านพิจารณาดูแล้ว ท่านจึงได้เดินทางไปสงเคราะห์ ให้คนเหล่านั้นได้ทำบุญ ถวายทานก่อนคนอื่นทั้งหมด เพราะว่าพระอรหันต์ที่ท่านเข้า ที่ท่านออกจากนิโรธสมาบัติมาใหม่ๆถ้าใครได้ทำบุญถวายทาน ก่อนเพื่อนแล้ว ผู้นั้นย่อมได้รับผลในปัจจุบันนั้นแน่นอนเลย ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง อันนี้อานุภาพแห่งบุญกุศล ที่บุคคลทำมา เมื่อมัน มีกำลังแรงกล้าพอแล้ว มันก็ดลบันดาลให้ผล อย่างกระทันหันเอา โดยไม่ต้องลำบากยากเย็นอะไรเลย เป็นอย่างที่เรื่อง เล่ามานี่เอง แต่คนเรานั่นน่ะ ทำบุญกุศลอะไรลงไปแล้ว อยากจะให้มันได้ผลไวๆนั่น อย่างนี้ แล้วตนเองทำบุญกุศลยังไม่มากพอ ที่มันจะให้ผลได้ไวๆอย่างที่ ทุกขตะเศรษฐี ดังกล่าวมานี่ อันที่ว่านี่ เข้าใจว่าแต่ชาติก่อนเพื่อนคงทำบุญกุศลมามากมาย ฝึกตนมา แต่ว่า เข้าใจว่ามันมีกรรมอันไม่ดีอย่างใดอย่างหนึ่งมัน ตามมาให้ผลในชาตินั้น พอเกิดมาจึงได้ไปเป็นคนใช้ของเศรษฐี ไอ้ตอนนั้นเรียกว่ากรรมชั่วมันกำลังให้ผลอยู่ บัดนี้เมื่อกรรมชั่วมันให้ผล หมดลงแล้วกรรมดีที่ทำไว้นั้น มันมาให้ผลจึงดลบันดาล ให้พบพระผู้วิเศษ เช่นนั้นเข้า ได้ทำบุญกับท่าน สมทบกับบุญหนหลังเข้าไปจึงได้ ให้ผล ปัจจุบันทันด่วนทันทีเลย ไม่ต้องได้ออกแรงอะไร ไอ้น้ำอันนี้เรียกว่าเป็นโลกียทรัพย์ ที่สามพ่อลูกนั้นได้รับมานี่ เมื่อเพื่อนได้รับส่วน ผลบุญกุศลที่ตนทำมาอย่างนั้นแล้ว แทนที่จะประมาทเพลิดเพลินเสวยแต่ผลบุญของเก่า เพื่อนก็ไม่ไม่ไม่เป็นเช่นนั้น ยังทำบุญทำทาน แล้วก็เข้าวัดฟังธรรมแบบนี้นะ ไปเมื่อได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าเข้า ก็ได้บรรลุโสดาบันทั้งสาม พ่อลูก พ่อแม่กับลูกสาว ได้บรรลุโสดาบันเป็นพระอริยบุคคลในพุทธศาสนา ขั้นอยู่มา ฝ่ายลูกสาว ไอ้ตระกูลเศรษฐีที่ ได้ไปอยู่อาศัย มาแต่ก่อนนั่นแหละ มันมีลูกชายอยู่คนหนึ่ง เขาก็แต่งคนได้มาสู่ขอ ลูกสาวเศรษฐีคนใหม่ ธรรมเนียมแขกอินเดียนะ ผู้หญิงต้องไปสู่ตระกูลผัว ก็ตกลงแต่งงานกัน นางคนนี้ก็เลยได้ไป สู่ตระกูลสามี ตระกูลสามีเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่นับถือพระพุทธศาสนา ในบัดนี้ ฝ่าย ภรรยานั่นเป็นผู้เป็นอริยบุคคลในพุทธศาสนาขั้นพระโสดาบัน เพราะฉะนั้น เมื่อไปสู่ตระกูลสามีที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ไม่ได้ทำบุญไม่ได้ทำทานอะไร ก็จึง ส่ง จดหมายไปหา พ่อแม่ บอกว่าฉันอยู่บ้านสามีไม่ได้ทำบุญทำทานอะไรเลย ขอเงิน มาทำบุญทำทานบ้าง พ่อแม่ก็นำเงินมามอบให้ ก็ได้นิมนต์พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์มา ฉันภัตตาหารในบ้านขออนุญาตสามี สามีก็อนุญาต ได้มาทำบุญถวายทานอยู่เจ็ดวัน ฟังเทศน์ฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไป เสริมอินทรีย์บารมีให้แก่กล้าขึ้น แต่ไม่ปรากฏว่า ฝ่ายพ่อผัวแม่ผัวหรือฝ่ายผัวนั่นนะ ว่าได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วได้เลื่อมใสในพุทธศาสนาดูมันไม่มี อย่างนี้แหละ ในโลกสันนิวาตของเรานี่ยังว่า ไอ้เรื่องความคิดความเห็น หรือความเชื่อความนับถือเนี่ย บังคับกันไม่ได้เลย มันเป็นไปเอง ผู้ใดมีบุญวาสนาอย่างไร ได้ทำมาบุญวาสนานั่นแหละมันก็ดลบันดาลให้ เบนชีวิตไปในทางนั้น ผู้ที่เคยเห็นผิดเป็นชอบมาแต่ก่อน แต่ว่าเขาก็คงได้ทำบุญมาเหมือนกันแหละ ก็ถึงได้มาเป็นเศรษฐี แต่พูดถึงความเห็นในทางลัทธิ ความเชื่อถือแล้ว ก็นับว่าเขามีความเห็นผิด จากความเป็นจริง เขาคงเห็นว่าทานไม่มีผลอะไร นั่นแหละ ก็ถึงไม่ทำบุญให้ทาน หรือว่าเขาจะให้ทานแก่นักบวชที่เขานับถือก็ไม่รู้หรอก แต่ทานในพุทธศาสนานี่พระบรมศาสดา ทรงตรัสว่า ผู้ที่ได้ให้ทานแก่พระอริยบุคคล ผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วนั้น ย่อมมีผลมาก อุปมาเหมือนอย่าง บุคคลทำนาทำสวน เมื่อปรับดินให้ดีถอนหญ้าถอน ตอไม้อะไรออกหมดดีแล้ว ปลูกข้าวหรือปลูกต้นไม้อะไรลงไปในดินนั้น มันก็เจริญงอกงามขึ้นได้ เพราะดินนั้นไม่มีศัตรูพืชอยู่นั้น ต้นข้าวหรือต้นพืชต่างๆมันก็มีโอกาส อย่างรากไปหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นของมัน ได้เป็นอย่างดี ถ้าหญ้ามันขึ้นมาเขาก็ไปถอนหญ้าออกไป อุปมานี้ฉันใดก็อย่างนั้น ไอ้การที่ บุคคลปรับดินให้ดี นั่นน่ะ ดินที่ดีๆที่ไม่มีหญ้ามีตอไม้ อะไรอยู่นั้นอุปมาเหมือนอย่างท่านผู้ มีความเพียรใหญ่ ภาคเพียรละอาสวะกิเลส ให้หมดสิ้นไปจากจิตใจ แล้วทีนี้การที่บุคคลไปหว่านพืชลงในที่ดินอย่างนั้น อุปมามันยังบุคคลผู้ที่มีความเลื่อมใส ในพระอริยบุคคล ผู้ที่สั้นสิ้นอาสวะกิเลสแล้ว แล้วก็มีจิตยินดีเลื่อมใสถวายทาน ยินดีกราบไหว้สักการะบูชา ด้วย ดอกไม้ธูปเทียน แล้วยินดีทำตามโอวาทที่ท่านแนะนำสั่งสอน ทีนี้บุญกุศลย่อมเจริญแก่ผู้ เลื่อมใสนับถือท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสเหล่านั้น เหมือนอย่างบุคคลผู้ที่ ปลูกพืชลงในดินที่ปรับดีแล้ว ก็ฉันนั้นแหละ เพราะฉะนั้นนะ ตามที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงแก่ สุภัททปริพาชก ผู้บวชเป็นคนสุดท้ายวันพระองค์ปรินิพพาน นั่นน่ะ สุภัททะไปทูลถาม ว่า มีใครบ้าง ลัทธิต่างๆที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ ที่ได้สำเร็จ สิ้นอาสวะกิเลส ตัณหานั่นน่ะ เช่นครูทั้งหกเป็นต้น พระศาสดายังได้ทรงตรัส แก่สุภัททะ ปริพาชกว่าดูก่อนสุภัททะ ใน ธรรมวินัยใด ถ้าไม่มี ศีลสมาธิปัญญาหรือมรรคมีองค์แปดประการแล้ว ในธรรมวินัยนั้น ย่อมไม่มีสามารถที่จะมีมรรคมีผล มีพระนิพพานอะไรเกิดขึ้นได้เลย ในธรรมวินัยใด ถ้ามี ผู้ปฏิบัติตามมรรคอันมีองค์แปดประการ อยู่โดยดีโดยความไม่ประมาทแล้ว ในธรรมวินัยนั้น ย่อมมีมรรคผลนิพพานเป็นจุดหมายปลายทาง แน่นอนทีเดียว เพราะฉะนั้นในพุทธศาสนานี้ มีพร้อมบริบูรณ์เลยมรรคอันมีองค์แปดประการ มีความเห็นถูกเห็นชอบเป็น เบื้องต้น แล้วมีความตั้งใจมั่นเป็นปริโยสาร <coughs> สุภัททปริพาชก ได้ฟังอย่างนั้นแล้วจึงเกิดศรัทธาเลื่อมใส ขอบวชกับพระองค์ พระองค์จึงได้ทรงรับสั่งให้พระอานนท์ ไปบวชสุภัททปริพาชก แล้วก็มาเฝ้าพระศาสดา พระองค์ก็ทรงสอนพระกรรมฐานให้ ท่านเรียนเอาพระกรรมฐาน โดยสังเขปนั้นแล้วก็ไป ทำความเพียร เดินจงกรมบ้างนั่งสมาธิบ้าง อยู่จนตลอดคืน ในตำราท่านก็กล่าวว่า ท่านได้สำเร็จอรหัตผล ก่อนพระองค์ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน ท่านเรียกว่าปัจฉิมพุทธสาวก เป็นพระสาวกที่พระพุทธเจ้าทรงโปรดเอาเป็นองค์สุดท้าย แล้วพระองค์ก็ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน นี่ อันนี้ก็เป็นสักขีพยาน ให้รู้ได้แล้วว่า ลัทธิอื่นหรือว่าศาสนาอื่นนั่นนะ แม้จะปฏิบัติเข้มงวดกวดขันอย่างไร ก็ไม่มีมรรคไม่มีผลได้ เพราะว่าดำเนินในทางที่ ไม่รอบคอบเรียกว่า คุณธรรมที่เขาดำเนินนั่นน่ะ มันไม่ไม่รอบคอบเหมือนอย่างข้อปฏิบัติในพุทธศาสนา ข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานี่ มันเป็นข้อปฏิบัติที่กำจัดกิเลสได้ทั้งสาม ประการ เพราะกิเลสใหญ่ๆแท้ๆก็มีอยู่สามประการ มีราคะหนึ่งโทสะหนึ่งโมหะหนึ่ง หรือว่าความโลภหนึ่งความโกรธหนึ่งความหลงหนึ่ง ทีนี้ศีลสมาธิปัญญานี่นะ กำจัดความโลภโกรธหลง อย่างหยาบ ได้ อย่างกลางได้อย่างละเอียดก็กำจัดได้หมด นี่เรียกว่า มันเป็นไปตามขั้นตอน ผู้บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา ในขั้นต้นนี้มุ่งทำศีลให้บริสุทธิ์ไปก่อน นี่นะเหมือนอย่างผู้ที่บวชเข้ามา ในพุทธศาสนาเนี่ย แต่การบำเพ็ญทางจิตใจนี่ก็ยังไม่เข้มแข็งเท่าไหร่ แต่เราต้องปลูกศรัทธาความเชื่อลงในศีลในวินัย ให้เข้มงวด สำรวมในวินัยให้เข้มงวดกวดขัน ไม่ละเมิดพระวินัย นี่ เมื่อทำศีลให้บริสุทธิ์ได้อย่างนี้แล้ว จิตใจมันก็เบิกบานผ่องแผ้ว เพราะมันไม่มีบาปอกุศลเกิดขึ้น ทีนี้เมื่อ จิตใจเบิกบานผ่องใสแล้วเจริญพระกรรมฐาน อย่างใดอย่างหนึ่งที่มันเหมาะกับจริตนิสัยของตน เข้าไป จิตมันก็ค่อยสงบลงไปได้โดยลำดับ เพราะว่ามันไม่มีบาปอกุศลมารบกวน มันมีแต่กุศลธรรมอยู่ในใจ เป็นอย่างนั้น อย่างว่าศีลเนี่ยมันเป็นบาทเป็นบทบาทให้เกิดสมาธิจิตได้ เมื่อทำจิตให้เป็นสมาธิตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม ได้แล้ว สมาธินั่นแหละ ก็เป็นบทบาทให้เกิดปัญญา ทำให้ ความรู้ความเห็น เกิดขึ้นในใจว่า สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา อันนี้เป็นความเห็นของพระโสดาบัน ในปฐมมรรค